Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam เฟซบุ๊กทวิตเตอร์อินสตาแกรมและริจริงๆเบลอยู่พี่เล็กซี่คีรารานะคะ ก็วันนี้มีเรื่องราวมาอัปเดตให้ทราบโดยทั่วกันเป็นเรื่องของการแสดงความรักต่อลูก แล้วก็คุณพ่อนะคะ เรื่องราวเนี่ยอันนี้เป็นแบบอมยิ้มอมยิ้มเนาะเพราะว่าดาราอุ้ยจะบอกว่าเป็นดาราคงไม่ได้เนาะก็ต้องบอกว่าเป็นซุปตาตัวน้อยของวงการบันเทิงนั่นก็คือน้องณดาลูกของคุณกบสุวนันท์กับคุณบุ๊คดนุพรปุณกัน เขาแสดงความรักต่อคุณพ่อ เขาร้องเพลง Happy Birthday เขาบอกรักพ่อ ความรักแบบนี้นะคะ เป็นความรักที่ เขาเรียกว่าทำให้เราอมยิ้ม เด็กน้อยเนี่ยเขา ทำให้เรามีความสุขได้เนาะถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้พี่เล็กซี่จะ บอกได้คำเดียวว่า น้องณดา น่ารักมากนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแค่อยากจะบอกว่าในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กขี้ขิวขี้ขู่บ้างนะแล้วก็มีเรื่องราวแซ่บๆบ้างนะก็อยากจะให้ทำใจกันนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราบริโภคข่าวบันเทิงเนี่ย ทุกคนจะต้องการแบบรุนแรงรุนแรงข่าวแบบแซ่บๆอย่างเดียวนะคะข่าวมุมอีกมุมหนึ่งที่เขาเรียกว่ามุมน่ารัก มุมน่าติดตามหรือมุมที่แบบ กุ๊กกิ๊กเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะไปชมดีกว่าว่าน้องณดาเขาแสดงความรักต่อคุณพ่อคุณบุ๊คดนุพรอย่างไรบ้างค่ะ
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.